How to นั่งรถไฟ MRT ไป Impact Arena เมืองทองธานี ไปดูคอนเสิร์ตครบรอบ สิบ ปี เดย์ซิก กัน ด้วยความบ้านอยู่สุดขอบกรุงเทพฝั่งธน ก็มาเริ่มต้นกันที่สถานี MRT หลักสองนั่งไปเปลี่ยนขบวนรถไฟที่สถานีท่าพระเพื่อไปที่สถานีเตาปูน จุดนี้เดินออกมาจากรถไฟตรงขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชานชาลา สาม และ สี่ ได้เลยนะคะ เราจะไปลงที่สถานีเตาปูนเพื่อเปลี่ยนสายรถไฟเป็นเส้นสีม่วงค่ะ จุดนี้ยังไม่ต้องแตะบัตรออกนะคะ เดินตรงไปค่ะ จุดนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยนะคะ ขอให้ดูป้ายให้ดีๆ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวนะคะ ก็จะเจอกับบันไดเลื่อน ให้เดินขึ้นบันไดเลื่อนตามป้ายเลยค่ะ รอขึ้นรถที่ฝั่งชานชาลา สาม เพื่อเปลี่ยนสายไปที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งเป็นรถไฟเส้นสีชมพู จุดนี้จะต้องแตะบัตรออกแล้วนะคะ จุดสังเกตคือให้เดินตามป้ายที่เขียนว่า หนึ่ง บี ค่ะ ระยะทางเดินเนี่ยก็ค่อนข้างไกลพอสมควร แต่ดีค่ะที่มีทางเลื่อนช่วยทุ่นแรงเราลงได้เยอะเลยสำหรับเส้นสีชมพูก็ยังสามารถที่จะใช้บัตรเครดิตแตะชำระค่ารถไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีช่องทางแตะบัตรน้อยช่องนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าช่องทางไหนเนี่ยสามารถแตะบัตรได้ก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนได้นะคะ เมื่อขึ้นรถไฟแล้วเราก็จะไปลงกันที่สถานีเมืองทองธานี แต่จุดนี้เรายังไม่จบกับการเดินทาง เพราะเราจะต้องขึ้นรถไฟส่วนต่อขยายเพื่อไปลงที่ Impact ง่ายๆค่ะ แค่เดินออกมาจากรถไฟเดินตรงไปฝั่งตรงข้าม ก็ขึ้นรถในส่วนต่อขยายได้เลยค่ะ นั่งแค่ป้ายเดียวมาลงที่สถานี Impact พอเดินออกมานะคะ เราก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยค่ะว่าทางไป Impact ไปทางไหนนะคะ เดินไปตามทางก็จะเข้าในส่วนของ Impact Challenger Hall นะคะ แล้วก็เดินทะลุมาค่ะ เราก็มาถึง Impact Arena เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเจอหน้าเมนของเราสิริรวมเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปกับการเดินทางนะคะ สอง ชั่วโมงนิดๆค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ guideline นะคะสำหรับใครที่หาทางเลือกในการเดินทางไปกับ Impact กับเส้นรถไฟฟ้า MRT ค่ะ